สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับติ๊กสะใภ้ไทยในอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผลไม้อีกแล้ว ผลไม้ชนิดนี้ เขาจะเป็นคู่ก็คือเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ฟาร์มนี้ก็เป็นอีกฟาร์มหนึ่ง เมนหลักของเพิ่นก็คือ เพิ่นจะปลูกเชอรี่ เดี๋ยวถ้าเป็นพันธุ์อิหยังเดี๋ยวจะขึ้นให้เบิ่ง ขึ้นชื่อตามนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่เป็นพันธุ์นี้เขาจะออกเป็นสีม่วงเข้มๆ ดำๆ หวานเนาะ กะเพิ่นเอาไป กะพันธุ์เดียวกันกับที่เอาไปขาย เอาไปวางจำหน่ายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าแหละพี่น้อง แต่ว่าฟาร์มนี้เพิ่นจะเปิดให้เฮาเข้าเก็บ กะเอาเป็นกล่องเหมือนเดิม เป็นกล่องก็มีกล่องน้อย กล่องใหญ่ กล่องน้อยก็อยู่ประมาณ 9 ปอนด์ ค่าเข้าเก็บก็ 2 ปอนด์กว่า กล่องใหญ่ก็ 11 ปอนด์ ค่าเข้าเก็บก็ 2 ปอนด์คือกัน แล้วแต่ว่าเฮาสิเก็บได้น้อยได้หลาย เพิ่นบ่ได้ว่า เพิ่นบ่ได้ชั่งน้ำหนัก เพิ่นจะขายเป็นกล่องเนาะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ที่เฮาไปเก็บอะ เพิ่นจะชั่งน้ำหนักเนาะ อันนี้เพิ่นก็ขายแบบขายขาดตัวเลย เฮาซื้อกล่องราคาเท่านี้ แล้วก็เสียค่าเข้าเก็บ แค่นี้จบ มื้อนี้เฮาก็เอาเป็นกล่องน้อยกับกล่องใหญ่ คือแบบเอามาเบิ่ง แต่ว่ากล่องน้อยก็ได้หลายๆ แล้วว่ะ ของพี่เพิ่นเนาะ แล้วมื้อนี้เฮาก็มาเก็บ เพิ่นก็เป็นเชอรี่พันธุ์นี้เป็นแบบหวานน่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนหน้ามื้อที่หมู่หนูจะมาเก็บก็คือฝนตกเนาะ แต่เวลาเก็บอะ เฮาก็ต้องระมัดระวังว่าต้นไหน เฮาก็ต้องเบิ่งดีๆ ว่าต้นไหนที่เพิ่นมีใบน้อยๆ เนาะ เวลาฝนตกลงมาชะล้างเพิ่นน่ะ คือเพิ่นสุกเต็มขนาดแล้ว เวลาฝนตกลงมาจั่งซี้ มาล้างลูกล้างเม็ดของเพิ่นน่ะ มันจะแตก ลูกไอ้เม็ดของเพิ่นน่ะจะแตก เฮาก็ต้องเลือกเบิ่งดีๆ เนี่ยพี่น้อง เฮาก็ต้อง พอเวลาเฮาเบิ่งจั่งซี้ เฮาอาจจะเบิ่งว่า เออ มันคือบ่หลาย แต่เวลาเฮาไปใต้ต้นเพิ่นน่ะพี่น้อง ใต้ต้นเพิ่นแล้วก็เฮาเงยหน้าขึ้นน่ะ ดำเต็มต้นเลยแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่แบบ ฟาร์มนี้เพิ่นปลูกเฉพาะพันธุ์นี้พันธุ์เดียว พันธุ์สีนี่แหละ พันธุ์ที่ขึ้นชื่อให้เบิ่งข้างต้นแหละพี่น้อง เพิ่นปลูกพันธุ์เดียวเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยปลูกผลไม้หลายคือฟาร์มต่างๆ ที่หนูเคยพาไปเก็บเนาะ ฟาร์มนี้เพิ่นจะปลูกแค่ เชอรี่เป็นส่วนมาก นี่ พอเฮาเข้าไปใต้ต้นเพิ่นน่ะ ตรงนี้แม่นบ่ เพิ่นจะเป็นกิ่งก้านสาขาของเพิ่นคลุมลงมาเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาไปข้างล่างหรือว่ายกขึ้นจั่งซี้ นั่นเห็นบ่ เยอะมาก เบิ่งตามในกล้องในวิดีโอนี่ ก็คือ พี่น้องเฮาผู้ที่ชมเนาะ หมู่เจ้าก็จะคิดว่า เออ มันคือบ่มีอิหยังจั่งซี้ พอเวลาเฮายกกิ่งเพิ่นขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็สิมีเยอะมาก เห็นบ่คะพุ้น อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเก็บฟาร์มนี้เนาะ คือแบบดีใจมากเลยอะเนาะ
ชิมดูสิ ไปชิมดู
ซิมเบิ่งก็หวานเนาะพี่น้อง เฮาก็สามารถกินได้ ชิมได้ เดินไปเก็บ แล้วเฮาก็สามารถกินไปนำได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเฮาสิกินได้น้อยได้หลายขนาดไหน แต่ผลไม้มันก็เป็นน้ำเนาะ เฮาก็กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันจะอยากเข้าห้องน้ำ ก็เลยแค่แบบชิมๆ แค่นี้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ขออนุญาตบอกว่าเป็นหยังคือบ่ต้องล้างก่อนอิหยังจั่งซี้ คือปิดชิมได้เลยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ส่วนมากผลไม้แบบนี้ เพิ่นปลูกในฟาร์มอะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็จะมีการดูแลรักษาที่ดีเนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก่อนหน้ามื้อที่จะมาเก็บ ก็คือฝนตกแบบเบิดมื้อเบิดค่ำเลยแหละพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ก็คือ ก็เลยบ่ค่อย ก็ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ล้างเนาะ แต่เฮา ด้วยความที่ว่าเฮามาเก็บตามฟาร์มแบบนี้ เฮาก็ไว้วางใจในความสะอาดของเพิ่นเนาะ เฮาก็ถึงสิเป็นผลไม้ที่แบบปลูกแบบปล่อยแบบนี้ เพิ่นก็จะมีการดูแลรักษาอย่างดีเนาะพี่น้อง ในเมื่อเพิ่นจะเอาเข้าไปขายในไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ต เพิ่นก็ต้องมีการดูแลที่เหมาะที่สม เป็นแบบพอสมควรเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ ก็คือเฮาสามารถเก็บกินได้เลยเนาะ ถ้าเฮาเป็นคนที่แบบบ่ค่อยถือนู่นนี่นั่นปานใดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตบางคำที่แบบบ่ได้ล้างบ่ได้หยังเนาะ นี่ก็คือกินให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆ จั่งซี้กันเลยเนาะ คือแบบ มันเยอะอีหลี มันหลายคักอีหลี การชิมการกินนี่ จนว่ากินจนปากดำไปเลยแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ว่า เอาที่ว่าเฮาจะกินได้เยอะขนาดไหนจั่งซี้เนาะ นี่มื้อนี้ก็เชอรี่เยอะมาก มาเก็บครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฟาร์ม ฟาร์มนี้ก็บ่ถือว่าอยู่ไกลจากบ้านเนาะพี่น้อง ขับรถประมาณ 18 19 20 ประมาณนี้แหละ นาที ก็บ่ไกลปานนั้น เพิ่นก็จะเป็นแบบ มีเชอรี่น่ะ มีเชอรี่ชนิดนี้ พันธุ์นี้แบบเยอะที่สุด อันนี้ก็เก็บมาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่เฮาก็เก็บไปเรื่อยๆเลย คือแบบมีหลายต้น แล้วอีกอย่างหนึ่งการมาเก็บแบบนี้ เพิ่นก็จะปลูกได้หลายๆปีแหละ ถึงจะเป็นแบบนี้ เป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดีจั่งใดบัดติ คือแบบเวลาเฮามาเก็บแบบเนี้ย เพิ่นก็จะมีบันไดให้เนาะ บันไดที่แบบเฮาสามารถ นี่แบบนี้เลยพี่น้อง จั่งเห็นข้างในภาพ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวจะเฮ็ด เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่าจะเป็นบันไดแบบใดเนาะ นี่ก็คือต้นของเพิ่นแบบใหญ่มาก นี่เห็นบ่ค่ะ ลูกของเพิ่นก็จะงาม ถ้าจะออกเป็นแบบดำๆ ช้ำๆ แหน่จักหน่อยก็จะหวาน นี่แหละ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นที่นิยมของคนอยู่แถวอังกฤษทางพี้เนาะพี่น้อง ก็คือแบบจะมีอยู่ทั่วไปแหละ ถ้าจะเกิดว่าอยากเก็บบลูเบอร์รี่คือจั่งทางประเทศฟินแลนด์ สวีเดน หาบ่ค่อยได้เนาะ นี่ก็คือบันไดที่หนูกล่าวมาข้างต้น เพิ่นจะมีแบบนี้ให้เลย แล้วเฮาก็จะสามารถดึงบันไดแบบนี้ไปไต่ต้นเพิ่น แล้วเฮาก็ปีนขึ้นไปเก็บได้เลยเนาะพี่น้อง ง่าย เพิ่นเฮ็ดแบบสะดวกสบายให้สำหรับลูกค้าที่มาเก็บเชอรี่อยู่ในฟาร์มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้ยินข่าวแต่ว่าทางประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ เพิ่นมีบลูเบอร์รี่ อยู่ทางอังกฤษจะน้อยมาก ที่จะมีสวนบลูเบอร์รี่ให้เก็บเนาะพี่น้อง ก็คือ แต่ว่าตามความรู้เจ้าของ ตามที่แบบที่อยู่อังกฤษมา 7 ปีเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ คือแบบน้อยนักน้อยหนาที่จะมีฟาร์มบลูเบอร์รี่ให้ไปเก็บเนาะ ก็แอบอิจฉาทางประเทศฟินแลนด์ ทางประเทศสวีเดนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็เก็บเชอรี่ไปซะก่อน หน้านี้ช่วงนี้ก็สิมีเชอร์รี่ มีสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แต่บ่ค่อยเห็นบลูเบอร์รี่เนาะ นี่แหละก็เป็นแบบ นี่แหละก็คือแบบเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็บ่แม่นน้อยๆเด้ ฟาร์มนี่คือแบบเพิ่นจะปลูกเป็นแถวเห็นบ่ค่ะ จะเป็นต้นเรียงกันไปเลยนี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันใกล้จะถึง ใกล้จะ นี่ขนาดกำลังจะหมดเด้เนี่ย กำลังจะ มาฮะ ถ้าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกำลังจะวายเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ยังเหลือให้เก็บอยู่นะ ก็คือกลายเป็นแบบว่าได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง พาพี่น้องมาเก็บได้อยู่แบบนิดนึงจั่งซี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวอีก ถ้าเฮามาเก็บเชอร์รี่แล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าซัมเมอร์ คือแบบเข้าหน้าร้อนเนาะ ผลไม้ก็สิหลายแหน่จักหน่อย ตามที่เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งก็คือสตรอเบอรี่จั่งซี้ก็ไปแล้วแม่นบ่ ก็คืออันนี้มาเชอร์รี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอิหยัง เฮาก็จั่งค่อยเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่แหละ เวลาเฮาไปเก็บเฮาต้องระวัง มีบ้านเฮาเอิ้นหมากหญ้าเนาะ ก็จะปักตามขากางเกงนี่เห็นบ่ค่ะ นี่คือมันถูกฝนมันจะแตกแบบนี้เนาะ เพิ่นถูกฝนโดนฝน ก็จะแตกแหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเนาะ เวลาเพิ่นแตก ต้นนี้จะแตกเยอะมาก นี่เห็นบ่ค่ะ เยอะมาก แต่ลูกที่แตกน่ะคือลูกที่สุดของการสุกแล้วจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ นี่ บางลูกก็จะแตกแบบนี้ บางลูกก็จะแตกตรงก้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องเลือกเบิ่งดีๆ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย อยู่ตรงนี้ ฟาร์มนี้อะ บ่ค่อย นี่เห็นบ่คะ นี่ก็จะแตกแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ เพิ่นจะแตกตรงก้นแบบนี้ เวลาฝนตกลงมาจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าเพิ่นสุกเต็มที่แล้วเพิ่นก็จะแตก เพิ่นจะปริออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเลือกเบิ่งดีๆ ช่วงนี้ก็คือกลายเป็นแบบว่า ได้พาพี่น้องมาหาเก็บผลหมากรากไม้เนาะพี่น้อง เฮาอะเป็นคนที่แบบมาจากบ้านเฮา จากบ้านนอกเฮาจั่งซี้เนาะ บ่ค่อยได้มาเห็น บ่ค่อยได้มาเก็บต้นจั่งซี้เนาะ ผลไม้เมืองนอกจั่งซี้ พอมาอยู่เมืองนอกจั่งซี้ เฮาก็อยากให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นว่าวิถีการเป็นอยู่ของคนเมืองนอกจั่งซี้ ฝรั่งเมืองนอก เมืองนั้นเมืองนี้ ประเทศนั้นประเทศนี้ เพิ่นอยู่แบบใด เพิ่นมีผลไม้อิหยังแหน่จั่งซี้ คือแบบมาอยู่อังกฤษได้ 7 ปีเนาะพี่น้อง ก็คือกลายเป็นแบบว่าสรรหาเรื่องแบบ ที่จะพาพี่น้องที่จะเฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดลงยูทูบให้พี่น้องได้เห็นว่าผลไม้บ้านเพิ่น ประเทศเพิ่นมีแบบใดแหน่ เฮาสามารถไปเก็บแบบใดแบบใดจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะ เฮาก็อยู่บ้านเฮามันผลไม้เมืองหนาวแบบนี้บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่แต่ว่าการเติบโตของเฮามาจากชนบทบ้านนอก เฮาก็บ่ค่อยได้เห็น บ่ค่อยได้เก็บผลไม้แบบนี้จั่งซี้เนาะพี่น้อง พอมาอยู่พี้ก็เลยกลายเป็นแบบตื่นเต้น ตื่นหยัง ตื่นตาจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็คือแบบอยากมาเก็บ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสการเก็บผลไม้ ก็เลยแบบการเก็บผลไม้ การเก็บสตรอเบอรี่ แต่ว่าบ้านเฮาก็มีหั้นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะอยู่แบบแตกต่างกันไปจั่งซี้เนาะ อยู่ไกลจั่งซี้ เฮาบ่มีโอกาสได้ไป เฮาก็เลย ถ้ามีโอกาสมาอยู่พี้แล้ว ได้มาอยู่เมืองนอกจั่งซี้ มีผลไม้ให้เก็บแบบนี้ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนำ นี่เห็นบ่ค่ะ จะเป็นบันไดแบบนี้ ไต่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเฮาก็มาเก็บข้างบนนี้ได้เลย เฮาสามารถดึงลากบันไดที่ปีนอยู่นี่ ไปตรงจุดที่เฮาอยากขึ้นอยากเก็บเอาจั่งซี้ได้เลย ได้ตามสบายใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เก็บออกมา ส่วนมากถ้าสุก ถ้าเพิ่นสุกแบบเต็มๆ อีหลีหลอ อีหลีหลอ คือแบบสุกมากๆ แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าฝนตกลงมาเพิ่นก็จะแตก นี่เห็นบ่คะ ก็เก็บไป แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบแดดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็คือคันน่าจะเข้าช่วงซัมเมอร์ ช่วงหน้าร้อนที่เป็นจริงเป็นจังแหละ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าจะมีแดดแหน่จักหน่อย แดดอยู่ประเทศอังกฤษก็จะอยู่ประมาณ 24 25 องศานี่ก็ถือว่าร้อนแล้ว ร้อนขนาดหนักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วซัมเมอร์นี้อาจจะร้อน หรืออาจจะบ่เท่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วจะร้อนอยู่ประมาณ 39 40 แล้วอีกอย่างแดดบ้านเฮามีลม ยังมีลมพัดให้เฮาได้เย็นสบายอยู่แม่นบ่ อยู่ประเทศอังกฤษ ถ้าแดดก็คือแดดเลย แดดแบบไหม้ แดดแบบเผาเลยแหละพี่น้อง นี่เห็นบ่คะบันได แดดแบบเผาไหม้เลยนะ นี่ เฮาก็จะสามารถลากบันไดมาได้เลย นี่เห็นบ่คะ นี่ลากมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วเฮาก็จะเอามาตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ ขึ้นเก็บเลยบัดนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่เฮาก็สามารถลากมาตามใจชอบเลย ต้นใดต้นใด แล้วก็ขึ้นเก็บได้เลยบัดนี้พี่น้อง มันง่าย คือแบบบันไดก็ไม่หนักเนาะ เฮาสามารถลากคนเดียวได้ แล้วก็ขึ้นเก็บได้ตามอำเภอใจเฮาเลยว่าเฮาจะเก็บได้ขนาดไหน กินได้เยอะขนาดไหน เพิ่นบ่ได้ว่า นี่ ถ้ายกขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ เยอะมาก อยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศอีหลี อยากให้มาเห็นบรรยากาศจริงๆ เนาะ มันดีอีหลี มันดีต่อใจอีหลีเด้พี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ นี่ ก็เลยอยากให้พี่น้องเห็น อยากให้พี่น้องมาเก็บเนาะ นี่ เห็นบ่คะ มันลูกใหญ่อีหลีเด้ ก็แต่จะ ก็ขอโทษขออภัย คือแบบจะย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขอบว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าใต้ต้นเชอรี่อะ ใต้ต้นเพิ่นน่ะ เวลาเฮาเงย เฮาไปอยู่ใต้ต้นเพิ่นแล้วให้เฮาเงยหน้าขึ้นเนาะ มันเยอะมากพี่น้อง เลือกไม่หวาดไม่ไหว เก็บบ่ไหวเลยแหละพี่น้อง พอได้มาอยู่ตรงจุดๆ นี้แล้วอะ ตรงบรรยากาศจริงอะ เฮาเลือกบ่ถูกเลยว่าเฮาจะเอาลูกใด คือแบบมันงาม อยากได้ทุกลูกเลยจั่งซี้นะ แต่เฮาก็มีจำนวนจำกัดในการใส่กล่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็ผลไม้จะเยอะ เดี๋ยวอีกคลิปหน้า จะพาพี่น้องไปเก็บแบบ เก็บให้จุใจเลยแหละว่าผลไม้ในฟาร์มของเพิ่นมีอิหยังแหน่ แต่บางฟาร์มอะ เพิ่นจะปลูกผลไม้ ปลูกดอกไม้ ปลูกแบบสารพัดเลยแหละพี่น้อง คือแบบ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะอาจจะคนเยอะแหน่จักหน่อยแหละ ถ้าคาดว่านะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เด็กๆ ใกล้จะปิดเทอม เพิ่นก็จะพาลูกพาเต้าเพิ่นไปหาเก็บผลไม้ ไปเอาดงเอาดอไปซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ชีวิตประเทศอังกฤษก็มีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คือแบบถ้ามีหม่องใดเป็นตาไป ช่วงปิดทงปิดเทอม ลูกหยุดเรียนจั่งซี้ เฮาก็อยากพาลูกไป นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ ได้มาขนาดนี้ นี่ได้เต็มกล่องแล้วก็คือ ได้เวลารีวิวต้นเชอรี่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ นี่เห็นไหม เต็มเลยพี่น้องเอ๋ย อยากให้หมู่เจ้ามาเก็บเนาะ โอ้ย สะออนฮ้าย สะออนขาด นั่น นี่บันไดเพิ่นก็จะมีวางแบบนี้ วางไว้ใต้ต้น ตั้งไว้ใต้ต้นเชอรี่ไว้ให้เฮาเลยจั่งซี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่คะ เก็บกินได้เลยพุ้น ถ้าเฮามาอยู่ใต้ต้นเพิ่นจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่คะ จะดำไปหมดเลยพุ้นน่ะ เอาแต่ว่าเฮาจะเก็บได้ขนาดไหน เจ้าจะเก็บได้หลายขนาดไหน เก็บไปเลยเพิ่นว่า นี่ กินเท่าไหร่ก็กินไม่หมด เก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมด นี่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากมาเก็บ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ อ้าว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้มาก็จะได้มา นี่คือกล่องเล็ก แล้วนี่คือกล่องใหญ่ เจอกันคลิปหน้าจ้า บาย